อ่า มาแล้วนะ การอัปเดตใหม่ของเกม นี่เราอด แบบไม่ดู spoil ไม่ดูเพจ ไม่ดูอะไรมาทั้งวันเลยนะ เพื่อกลับเข้ามาอัปเดตเองแล้วก็มาดูเองนะว่าเกมมีอะไรใหม่บ้างนะ ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกของเราที่กดเข้าเกมมาดูว่าเกมมีอะไรใหม่บ้าง เราจะมาดูครั้งแรกไปพร้อมๆกันเลยนะ อืม เราจะไม่มาบอกนะว่าอีเวนต์นี้มีอะไรบ้าง ทำอีเวนต์ยังไง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละเนาะ ทุกคนคงเข้ามาเรียบร้อยแล้วแหละ เข้ามาดูเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นการ reaction เฉยๆนะว่าเกมเอาอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะ โอเค มาเริ่มจาก skill ตัวละครกันเลยดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปดู skill ตัวละครใหม่ เห็นแล้วเนาะ เห็นในปกละ มันแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าตัวใหม่ก็คือเดธนะ มาเริ่มกันที่ตัว Evo ก่อน เพราะว่าสายฟรีแบบเราคงไม่มีทางได้ตัวตำนานนะนะทุกคน อ่า Evo Death โอ้โห โมเดลอย่างสวยนะ มาดูกันว่ามี skill อะไรกันบ้างนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด สอง ขั้น บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่ซูเปอร์ที่น่าจะน้อย <laughs> น้อยที่สุดแล้วนะ เท่าที่เราเคยเห็นน่ะ ในตัว Evo ใช่ไหม ตัว Evo ตัวอื่นๆ อ่ะ ไหนลองดู Evo คีมุนดิ สี่สิบบวกสิบไหม หรือเปล่านะ ไม่รู้นะ เหมือนโลซูเปอร์มันจะมาตอนแรกตอน Evo คีมุนปะ ใช่ใช่นะทุกคน อ่ะ สี่สิบบวกสิบ เหมือนกัน ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ชาร์จโลซูเปอร์ที่น้อยที่สุดในเกมแล้วนะ ขอไปดูฮิลดาสิ อ่ะ Evo ฮิลดา สี่สิบบวกสิบ เป็นเปอร์เซ็นต์ของ Evo โอเค เป็นเปอร์เซ็นต์ของตัว Evo เราอาจจะเข้าใจผิดเองก็ได้นะ มันอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์พื้นฐาน คือไม่ให้เปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่มากไปกว่านี้แล้วอ่ะ อืม แต่ว่า costume เอลินนี่ โอ้โห ชาร์จโล่หกสิบ สุดยอด อ่ะ ดู Evo Death นะ ชาร์จโล่ซูเปอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต่าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลัง แล้วก็ถ้าทอยผ่านฝั่งตรงข้ามก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรง ก็เป็น skill ของคีมูลเลยนะ อืม อันนี้ก๊อปคีมูลมาเลย เมื่อเริ่มต้น turn โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันที ก็เลือกเลือกสร้าง landmark ตรงไหนก็ได้นะ เป็น skill เหาะเหินเหมือนกับคีมูลเลยนะ อืม แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน <laughs> ขโมย ขอป้องกันขโมย marble เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะ เออ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มัน อืม มันน้อยอ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าไง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มัน มันเหมือน เหมือนไม่มีอ่ะ เอางี้ดีกว่านะ ก็เกมก็ไม่ ไม่ให้มาเยอะกว่านี้แล้วนะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ โอเค เมื่อทอยเต๋าโอกาส หกสิบห้า น้อย จริงๆน้อย <laughs> ใช้เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟ เส้นทางเปลวไฟก็สูงสุด สิบสาม ทางนะ ก็เป็นพื้นที่เพลิงอะ่ะ แล้วก็ถ้าเราตกใช่ไหม เราจะขโมย marble เท่ากับค่าผ่านทางของพื้นที่ที่แพงที่สุดคูณสอง แล้วก็ขโมย marble ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในเส้นทางด้วยนะ ก็คือเราทอยผ่านปุ๊บ ก็ขโมย เขาก็อยู่ในเส้นทางอยู่แล้วเนาะ หรือว่าเขามาตกก็ได้นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็น้อยนะทุกคน <laughs> จริงๆ จริงๆเลยน้อย อ่ะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งออก อันนี้ก็มาคู่กันนะทุกคน คิดว่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับสเปรย์ของผีเสื้อ หรือว่า เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ยังคิดว่าอาจจะเล่นได้อยู่นะทุกคน เนี่ย ผีเสื้อมันยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผีเสื้อ อี โว อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันอาจเขาคิดว่ามัน skill มันโหดมั้ง ก็เลยให้มาน้อยมั้ง ไม่รู้นะ คือสเปรย์ผีเสื้อ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยจะออกนะ อ่า มาดูตัวตำนานว่าเพิ่มไปขนาดไหนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จซูเปอร์บวกสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ ก็ไม่รู้ดิ ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ แล้วก็ทอยเต่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลัง โว้เยอะมาก ทอยเต่า แปดสิบห้า เลือกหน้าหลังนี่เยอะมากนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เลือกวาร์ปได้เนาะ มันไม่เหมือนกับเกาะลอยฟ้า แล้วก็ทอยผ่านตรงข้าม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจเต้นแรง อันนี้ก็มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว อี โว แล้วก็เริ่มต้น turn ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ให้มาแค่ ห้าสิบ จริงๆด้วยอ่ะ ทุกคน เราคิดว่าป้องกันขโมย marble มันควรจะ หกสิบ นะ เอาจริงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับฮิลด้าเลยนะ คือฮิลด้าเจอเนี่ย เจอแมงกะพรุนมันก็ไม่ค่อยจะออกนะ <laughs> ทุกคน แล้วก็อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะ สร้างเอฟเฟกต์เปลวเพลิง หกสิบห้า กับ แปดสิบ โอ้โห ต่างกันสุดๆอะ ตัวตำนานกับ อี โว อะ ทุกคน บังคับเติมนะ เดี๋ยวไปดูตัว เออ เดี๋ยวขอไปดู costume หน่อยนะว่าเป็น skill อะไร costume เหรอ เราจำไม่ได้นะว่าเซิร์ฟเกาหลีมัน costume อะไรอะ เอา เข้าตรงไหนเนี่ย อ่า costume สมุดบัญชี เป็นคอส มี costume original ด้วยนะ ก็คือไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เอ่ ไม่เปลี่ยน skin แล้วก็มี costume ที่เปลี่ยน skin ก็คือเป็นมีมีดอกไม้อยู่บนหัวนะ ถ้าทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้ามโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ ผนึกเคลื่อนย้าย อันนี้ก็จะล็อกไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม warp ได้ ก็เป็น skill ที่โหดนะทุกคน โหดเลยแหละ ห้ามการ warp เนี่ยนะ แล้วก็ห้ามเลือกย้ายด้วยนะ ก็ โดนเต็มๆนะทุกคน เกาะลอยฟ้าอะไรพวกเนี้ยใช้ไม่ได้นะ เออ โหดนะเนี่ย อ่ะ โอเค จะดูอะไรต่อ ขอไปดู ของรางวัลของแจก อ่ะ แจกอะไรบ้างนะ เปิดเซิร์ฟเนี่ย อ่ะ แจกแพ็กการ์ด หืม แพ็กสติกเกอร์ คืออะไรอะ ไม่ ธรรมดา เอาเปิดให้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นระบบใหม่นะ ที่เขาโฆษณาไว้ใช่ไหม แจกสองใบนะ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่พระ ไม่รู้ดิ อ่ะ กิจกรรมไลค์กับแชร์ รับหนึ่งร้อยเพชรทุกวันนะ ก็เป็น buff แจกปกตินะ แล้วก็มี มีตั๋วแผนที่ภารกิจ อันนี้น่าจะเป็นภารกิจใหม่นะทุกคน แจกตั๋วแปรรูป แจกลูกอมดาว ห้าร้อย แจกลูกบาศก์ แจกแพ็คซูเปอร์ หนึ่งอัน อันนี้น่าจะเป็นรางวัล login ของวันนี้นะ อ่ะ ได้อะไร รองเท้า อันนี้ <laughs> น่าจะเป็นของที่ออกง่ายที่สุด แล้วก็การ์ดขยายช่องสามใบ แสงสว่างสอง เพชรสามร้อย อันนี้รางวัล buff เมื่อกี้นะที่เรากดรับมา โอเค ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ของแจกก็ปกติ คือเซิร์ฟมันต้องแจกอยู่แล้วแหละ ของรางวัลปิดเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ย เท่าที่ดูนะ เราเข้ามาก็ยังไม่มี bug อะไร อ่า รับไป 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 โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละของแจก ต่อไปไปดู buff ละกัน ขอดู buff หน่อยนะว่าให้ buff อะไรมามานะ buff ของ เดทนะ เดท skill buff เมื่ออัปเกรดเต็มนะ เป็นคุมเต๋า อะ อ่า ก่อสร้าง ก่อสร้างสามอาคาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งยืน แล้วก็บวกทีละยี่สิบเลยนะ โอ้โห แปนเปอร์เซ็นต์สูงมากนะทุกคน เราอยากได้แปนแบบนี้มาก <laughs> แต่เกมมันไม่เคยเอามาทำเป็นจี้นะ แล้วก็ถ้าตกพื้นที่ตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าป่าช้างคูณสอง แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ตัวเองก็เป็น skill combo คอมจอยกันได้ดีเลยนะ skill combo อยู่นะทุกคน ต่อไปขอไปดู อ่ะ ดูจากตรงนี้เลยละกัน ภารกิจ ภารกิจนะ มี login นะ เราต้องกลับไป login ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ่า มีแพ็คสติกเกอร์ หายาก แพ็คสติกเกอร์หายาก เหมือนเขาจะให้สะสมสติกเกอร์ปะ ไม่รู้นะทุกคน ก็มีแต่รางวัล login แล้วก็เล่นแผนที่ลูกเต๋าก่อสร้างนะ เดี๋ยว <laughs> Wi-Fi เหรอ เป็นที่ Wi-Fi เราเหรอ อ่ะ อันนี้เราได้รับ Evo Death เราก็จะได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ Wi-Fi เรา หรือว่าเป็นที่เกมนะทุกคน อ่ะ รับ Evo แล้วรับตาประทับนะ มีอยู่ หกเจ็ด อัน เอาไปทำภารกิจเหรอ โอ้โห แล้วรางวัล รางวัลชนะเกมอะไรก็เปลี่ยนเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะทุกคน รางวัลเล่นประจำวันก็เป็นสติกเกอร์ ต้องไปดูว่าสติกเกอร์ทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปดู โอ้โห แล้วของขายก็เป็นออฟ ขายเก่งนะ ขายเก่งเกมเนี้ย อ่ะ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะ อ่า เป็นอัญมณี costume เดทนักฆ่าโชซอน <laughs> ช่างมัน โอ้โห อันนี้แหละของที่น่าสนใจที่สุดนะทุกคน เป็นร้านค้าเพชรแห่งความสุข อยากได้ costume เอลิน่า เอาอะไรมาขายเนี่ย แบมบีน่านะ น่าจะน่าสนใจที่สุดนะทุกคน แบมบีน่า ส่วนเจวอนก็ปล่อยไปนะ อ่า มียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อยากได้ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มแบมบีน่าดูนะ วันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม อยากได้อยู่นะ แบมบีน่า อยากได้มาก เวลา สิบแปดนาฬิกาเหรอ โอ้โห สิบแปดนาฬิกา จำกัดกี่ชิ้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองร้อยปะ ไม่รู้นะทุกคน สองร้อย ใช่ไหม โปรโมชั่น อ่า จริงด้วย จำกัด สองร้อย แพ็คนะ เรารอแบมบีน่าแล้วกันเนาะทุกคน ผีเสื้อสมุทรเราอะไรเราก็มีละ ต่อไปเป็นภารกิจสะสมสติกเกอร์เหรอ อืมฮึ มีอัลบั้มใหม่ ก็สะสมสติกเกอร์ แล้วก็น่าจะรับรางวัลอ่ะ ก็เป็นทำภารกิจแล้วก็สุ่มใช่ไหม มอบเป็นของขวัญให้เพื่อนด้วย หากมีสติกเกอร์ที่ต้องการ โอ้ ของรางวัล แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลที่เขาแจกนะ โอ้ มีเดนนิสกับหนูยิ้มด้วยนะ ชุดฮันบก อันนี้ภายในเว็บอีเวนต์ เดี๋ยวเราไปดูเว็บอีเวนต์กันทีหลังนะ มาดูวิธีหาว่าจะยากไหม ตัวตำนานก็ต้องเติมนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีให้สุ่มไหม ไม่มีนะ ต้องเติมเท่านั้นนะ ตัวตำนาน โอเค เติมก็เติม ไม่เติมนะ พูดไปงั้นแหละ หา A บวกสองอันนะ เงา ชุดสอง ที่ประดับ A บวก A สอง รองเท้า A สอง มาแลกเป็นพอเท่าแห่งความมืด S นะ แล้วก็สะสม S ห้าอัน กับอันนี้ A บวกห้า อาวุธนะ S หนึ่งอันก็มาได้เป็น Evo Day ได้เลย ถ้าเติมตำนานก็ราคาเดิม น่าจะราคาเดิมแหละ เขาไม่กล้าเพิ่มราคาหรอกมั้ง อ่าร้านค้าสติกเกอร์มีด้วย ตำนาน costume โอ้โห ตกแต่งสวยมากนะกรอบ อะไรตกแต่งสวย อัญมณีก็สวยนะ แต่ต้องเติมเท่านั้นน่ะ อ่าร้านค้าของเดทมีกรอบของเดทด้วยนะ เฟรมนักฆ่าโชซอน มีลูกเต๋าต้องซื้อเหรอ อย่าบอกนะ อันนี้เป็นเฟรมสีดำ ก็เฟรมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เฟรมครั้งนี้ อ่าลูกบาศก์ท้าทายก็คงจะรู้นะว่าได้อะไร <laughs> ร้านค้าพิเศษมีแสงใหม่นะใช่ไหม ช่างมัน โอเค เฟรมพวกนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่ แค่นี้นะทุกคนไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ต่อไปก็เป็นรางวัลพิเศษ อีเวนต์วันที่หนึ่ง เมื่อได้รับ อีโว ภารกิจจะถูกเปิด โอเค รับ สามพัน เพชร ถ้าครบ เจ็ด ใบ ก็เป็นภารกิจนะ แล้วก็ถ้าได้รับตำนานก็จะได้กรอบพื้นหลังฟรีด้วยนะ ช่างมันเถอะนะทุกคน ก็ตำนานก็ต้องเติมอ่ะ ช่างมัน <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล่นธรรมดาสะสมสติกเกอร์ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปดูสติกเกอร์ดีว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน สติกเกอร์น่าจะอยู่นี่ไง เจอละสติกเกอร์ อืม ถ้าเรารับครบ หนึ่งร้อยแปด ชิ้นใช่ไหม โห ต้องเป็น หนึ่งร้อยแปด ชิ้น ก็สะสมสติกเกอร์ของแต่ละแผนที่เฉยๆปะ แต่ไม่มีแผนที่เก่ากลับมาให้เราเล่นนะทุกคน แค่เป็นการสะสมของอะ <laughs> ใช่ไหม ใช่นะ แค่สะสมของเฉยๆ แล้วก็รับรางวัล โอ้ แต่มีพื้นหลังด้วยนะ หลากหลายนะพื้นหลัง อ๋อ มีแค่อันเดียว พื้นหลัง โอเค ก็แต่ละแผนที่ ถ้าสะสมครบก็จะได้รางวัลพวกนี้เลย อืม มีตัดการ์ด แปดสิบ โอ้ ดีอยู่นะเนี่ยทุกคน เฟรมก็สวยนะทุกคน ถือว่าสวยเลยแหละ เฟรม อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมสะสมของเฉยๆ แค่นี้ใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรแล้ว อืม ไม่มีอะไรเลย อ่า แผนที่ใหม่ก็เป็นแผนที่ลูกเต๋าก่อสร้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นการทอยแล้วสร้างแลนด์นะ ทอยแล้วตาสีได้ ทอยแล้วชนะ victory ก็ได้ด้วยนะ สร้างอาคารฟรีๆเลย สร้างน่าจะสร้างแลนด์มาร์คฟรีเลยแหละ โอ้โห ก็โหดอยู่นะแผนที่นี้ เราไม่ต้องก่อสร้างเอง เขาก่อสร้างให้ ก็เดี๋ยว แล้วไม่เคยเล่นด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังก็แล้วกัน โอเค ต่อไปซูเปอร์บูม มีตัวละครใหม่มาไหม <laughs> ขอแค่นี้ ไม่มีตัวละครใหม่มานะทุกคน โอ้โห น่าเสียดายอะ แล้วชิ้นส่วนตัวละครเราก็แบบเต็มหมดแล้วอะ มันไม่มีตัวละครใหม่มาเลยอะ เสียใจจัง จี เอ็ม ทำไมไม่เอาตัวใหม่มา ต่อไปเป็นเว็บอีเวนต์ อ่ะ อันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอย เว็บอีเวนต์ โอ้ นานอยู่นะทุกคน สี่สิบแปด วัน ก็ล็อกอินกันไปจุกๆ มีกล่องสุ่มอัญมณี costume ด้วยนะ ตอนสัปดาห์สุดท้าย มีอีวีเอ ตัวใหม่นะ หนูยิ้มแจกนะ แล้วก็ภารกิจก็จะมีเล่นแผนที่นะ โอ้ มีเป็นรอบด้วยนะ คือเราต้องเล่นให้ตามครบตามรอบนะ รอบแรกคือตั้งแต่วันนี้ถึงสาม ไม่ใช่ดิ หก มีนานะทุกคน ต้องเล่นร้อยครั้งภายใน หก มีนา โอ้ แล้วก็รอบที่สองเขาจะเปิดเร็วๆนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเขาจะเปิดนะ ต้องรอนะ มีหลายรอบเลย ส่วนกรอกโค้ดร้อยรอบ โอ้โห สุดยอดนะทุกคน มาแล้วภารกิจการรี ไอ ดี <laughs> เพื่อกรอกโค้ดนะ ซึ่งเราก็ทำแหละ อ่ะ ไม่น่ามีอะไรละ น่าจะประมาณนี้ แต่ขอติอย่างเดียวคือ Dead Evo ที่เป็นตัวไม่ต้องใช้เงินเติมอะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากอะ น้อยแบบ น้อยมากนะทุกคน ทอยเต่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเปลวไฟเนี่ย คือมันน้อยเกินอะ อย่างน้อย เจ็ดสิบ ได้ไหม เหมือนผีเสื้ออะไรเงี้ย แต่เขากลัวมันโหดเกินละมั้งเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกดีไหมนะทุกคน ก็ต้องมาเสี่ยงดวงกัน ส่วนตัวตำนานก็ตามนั้นแหละ เปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ เหมือนเขาจะยัด costume เหมือนเขาจะยัดความสามารถแบบสองเวอร์ชันมาอยู่ในเวอร์ชันเดียวเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าเกาหลีมันมีน่าจะมีสองเวอร์ชันนะทุกคน โอเค ส่วนเดนิสแจก อ่ะ skill อะไร สร้างอาคาร ล็อกเมืองคูณ รับเงินเพิ่ม แล้วก็ตกพื้นที่ตัวเอง สร้าง landmark ของเหิน บัตรเชิญ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น skill โจมตี skill ปกติ ตัวแจกฟรีเนาะ จะไปหวังอะไร ส่วนหนูยิ้มนะ เป็น login วันแรกก็ได้เลยนะทุกคน เป็นสร้าง landmark จ่ายค่าผ่านทางเพิ่ม แล้วก็ป้องกัน skill บังคับย้าย skill จับสองครั้ง แล้วก็มียิงระเบิดด้วยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคุมเต๋า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีสร้างและมีโอกาสทอยต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้าง land ก็ ไม่มี skill โจมตีนะตัวนี้ใช่ไหม ไม่มีนะทุกคนเราต้องใส่จี้โจมตีมาเอง โอเค สมเป็นตัวแจกฟรีละ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน อีเวนต์นี้ก็แค่นี้นะ อืม ก็ถามว่าผิดหวังไหมผิดหวังที่เปอร์เซ็นต์ของเดทนิดหน่อย แล้วก็มีผิดหวังที่เป็นอีเวนต์สะสมสติกเกอร์เฉยๆอะไอระบบใหม่อะคิดว่าจะมีแผนที่อะไรมาให้เล่นนะทุกคน ไม่มีนะทุกคน แค่เรารับรางวัลแล้วก็สะสมสติกเกอร์เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้าเราจะทำไหมนี่ก็ต้องรอดูก่อนนะว่าจะทำดีไหม <laughs> โอเค บ๊ายบาย ถ้าใครสุ่มอีเวนต์ปิดง่ายๆแล้วกันนะทุกคน